นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แรงพิศวาสตอนที่สามสิบ เมื่อวันเวลาที่รอคอยมานานสิ้นสุดลงเสียที วินเซนต์จึงไม่รอช้าที่จะสู่ขอรัฐามาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียที ถึงแม้เขาจะไม่มีผู้ใหญ่ทางฝั่งเขาแต่เขาก็มีผู้ใหญ่ที่เป็นนักการเมืองใหญ่ที่สนิทกับบิดามาก่อนเก่า ทำให้หน้าที่สู่ขอรัฐาเป็นอย่างทางการ ฤกษ์สะดวกถูกหามาให้โดยรสิการ มารดาของรัฐาเอง เพราะเห็นว่าลูกสาวคนโปรดก็อยู่กับวินเซนต์มานานแล้ว ทั้งถาปทั้งถาปนากับรสิการก็ไม่อยากจะรอนานอะไรให้มากความนัก วัดทางเชียงใหม่มีหลวงพ่อดังๆมาก ท่านพร้อมจะดูฤกษ์ยามให้ มีแต่วันดีๆมากมาย หลังจากวันสู่ขอเพียงหนึ่งคืน วินเซนต์ก็พาเจ้าสาวของเขา เข้าคอร์สเจ้าสาว โดยไม่เกี่ยงราคา ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวจัดเต็ม เพราะเขาต้องการให้หนึ่งเดือนต่อมานั้น เจ้าสาวของเขาได้สวยอย่างเต็มที่ มารดาของเธออยากให้มีทางภาคเหนือด้วย ทางฝั่งของเจ้าบ่าวก็ไม่อยากจะขัดใจ เพราะท่านทั้งสองก็มีลูกสาวเพียงคนเดียว คงอยากจะอวดลูกสาวลูกเขย วินเซนต์จึงตามใจว่าที่พ่อตาแม่ยาย โดยเฉพาะแมวน้อยสุดที่รักของเขา วินเซนต์รีบเคลียร์งาน เพราะเขาอยากใช้เวลาฮันนีมูนทันทีหลังจากแต่งงาน เขายกให้จุฑามาศมาอยู่ไปทำสวยเป็นเพื่อนว่าที่เจ้าสาวของเขา จุฑามาศก็เลยได้สวยไปด้วยแบบอารมณ์ดีฟรีๆ ทำสวยไปด้วย เรียนไปด้วย งานเยอะพอๆกับว่าที่เจ้าบ่าว ช่วงเดือนแรกวินเซนต์ไม่นอนกอดรัฐาไม่ได้ เพราะกลัวจะอดใจไม่ไหว แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยได้ห่างกัน วินเซนต์ยังคงให้ความรักความอบอุ่นอยู่เสมอ กระทั่งทั้งคู่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ มาถึงเวลา จุฑามาศและเพื่อนๆคนอื่นๆของวินเซนต์ก็ไปด้วยกัน พิธีการทางภาคเหนือไม่แตกต่างจากภาคกลางมากนัก แต่ให้ผู้ใหญ่ทางฝั่งเจ้าสาวได้เป็นแม่งาน แต่ไม่ขาดพิธีแห่ขันหมากที่เจ้าบ่าวจะต้องออกสเต็ปแดนซ์ตามที่บรรดาเพื่อนๆของรัฐากั้นประตูทอง จนกว่าจะพอใจคนเปิด ให้เจ้าบ่าวได้พบกับเจ้าสาวสุดที่รัก เขามีแต่มีความสุข เขาเขินแต่มีความสุขกว่าจะได้พบกับเจ้าสาวที่แต่งกายงดงามตามแบบฉบับของสาวชาวเหนือ มีการหมั้นเกิดขึ้นก่อน ก่อนจะมีพิธีใหญ่ๆตามมา รัฐาดวงตาแวววาวเมื่อได้เห็นแหวนแต่งงานที่เขาทำขึ้นเอง ออกแบบเองเพื่อเซอร์ไพรส์เธอ มันไม่ใช่แหวนที่สวยที่สุด แต่มันถูกใจเธอที่สุด เธอกราบที่อกของเจ้าบ่าวของเธอ ยิ้มหวานที่สดใสร่าเริง จนรสิการปลาบปลื้มยินดี หล่อนคิดไม่ผิดที่ยอมยกลูกสาวให้วินเซนต์ ภาพความประทับใจนี้ถูกบันทึกเอาไว้จากช่างภาพฝีมือดี เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้รุ่นลูกๆได้ดูได้มองเห็น ความรัก ความลึกซึ้งที่วินเซนต์มีให้ต่อภรรยาของเขา เงินสินสอดมีค่าน้อยกว่าภรรยาของเขามาก เสียดายเวลาที่เขาได้สูญเสียกับคนอย่างปริยดาที่สุด เสียเวลาคิดถึงคนพรรค์นั้น แม้ตำรวจจะแสดงหมายศาลจับปริยดาและบิดาของหล่อนแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงยื่น ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวออกมาจนกระทั่งทั้งคู่หนีออกไปอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ใช่ว่าจะพ้นเงื้อมือคนที่เฝ้าดู จนให้เบาะแสจนมีการจับได้ว่าทั้งคู่แอบหนีออกนอกประเทศ ศาลจึงไม่ให้โอกาสประกันตัวอีกเลย ก็ว่ากันตามความล่าช้าของกฎหมายเมืองไทย แต่สำหรับเขา ตอนนี้ เจ้าสาวของเขายืนเคียงข้างเขาแล้ว เขาพารัฐามาจัดงานเลี้ยงที่กรุงเทพ ตอนนี้รัฐาอยู่ในชุดลูกไม้สีขาวกับเขาบนเวที เตรียมตัดเค้กงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่แห่งปี แม้เขาจะเคยแต่งงานมาแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ไม่ได้ถูกจัดขึ้นด้วยความเต็มอกเต็มใจเท่ากับครั้งนี้ รัฐายอมให้วินเซนต์จับมีดก่อนเธออย่างเป็นช้างเท้าหน้า ชาตินี้ได้พบกับเขา นับเป็นวาสนาในชีวิตของเธอแล้ว ที่เธอมีวันนี้ได้ก็เพราะเขา เขารักษาสัญญา ต่างจากครั้งแรกที่เขาคิดจะหักหาน้ำใจเธอ แต่ในที่สุดเขาก็ให้เกียรติ และรอมาจนถึงตอนนี้ หวานที่สุด รักที่สุด วินเซนต์อุ้มเจ้าสาวของเขาเข้าบ้าน บ้านหลังเล็กหลังเดิมที่อบอุ่นของเรา หมดหน้าที่ของผู้ใหญ่ เขาก็ได้มีเวลาได้อยู่กับเจ้าสาวสุดที่รักของเขาตามฤกษ์ตามยามเสียที มือหนาช่วยปลดกระดุมเจ้าสาวทางด้านหลังทีละเม็ด จนกระทั่งเจ้าสาวของเขาเปิดเผยผิวเนื้อต่อหน้าเขาอีกครั้ง ในแบบที่เธอเต็มอกเต็มใจ ไม่ใช่ในแบบที่เขาต้องทำให้ได้มา เธอช่างงดงามเหลือเกิน วินเซนต์ชื่นชมความงดงามต่อหน้าต่อตาของเขา รัฐาเอียงอาย รีบใช้มือปกปิดใบหน้านวลที่ยังมีเครื่องสำอางแบบจัดเต็ม อยากอาบน้ำก่อนไหมจ๊ะ วินเซนต์ยังคงใจเย็น รัฐารีบพยักหน้าสารภาพตามจริง เธอยังกลัว กลัวเจ็บไปตามประสาสาวพรหมจรรย์ เขาก็ยังใจเย็นมากพอที่จะตามใจเจ้าสาวของเขา ทั้งที่เขาต้องการเธอใจจะขาดอยู่แล้ว ร่างแน่งน้อยถูกอุ้มไปวางลงที่ห้องน้ำ ปล่อยให้เธอมีเวลาได้ชำระร่างกายและเครื่องสำอางที่จัดแน่นจัดจัดเต็มนั้น ใช้เวลาอยู่ราวๆชั่วโมง ทั้งเขาและเธอก็พร้อม มาถึงเวลานี้ พี่ก็ยังรอให้หนูนิดอนุญาตให้พี่ได้เป็นเจ้าของของหนูนิด ไม่รู้ว่าหนูนิดจะอนุญาตพี่ไหมจ๊ะ เขาขอด้วยคำกระซิบอันแหบพร่า ปากจมูกยังคงพรมจูบแก้มนวลและริมฝีปากอิ่มสีชมพูระเรื่อ เธอปรือตาเพื่อสบตากับเขา และพยักหน้าอย่างเอียงอาย แม้ตัวของเธอจะสั่นไปหมด มันจะเจ็บไหมคะ เธอถามเขา เสียงสั่นนิดๆ อ้อนหน่อยๆ เขายิ้มด้วยความเอ็นดู โถ น้องนิดของพี่ พี่จะพยายามเบามือนะจ๊ะ เขาค่อยๆเชยคางเธอขึ้นมา บรรจงจุมพิตอย่างนุ่มนวล ก่อนจะดูดดื่มตามความร้อนรุ่มในอารมณ์ เธอช่างอ่อนหวานบริสุทธิ์หมดจด มือร้อนใฝ่หาความสุข บีบเคล้นบ้าง ลูบไล้บ้าง พอให้สาวน้อยตื่นตะลึงกับบทบาทที่เขาเพียรจะมอบให้ สาวน้อยบิดกายไปตามแรงอารมณ์ที่ปั่นป่วน เฝ้ารอให้เขามอบความสุขให้อย่างที่เธอไม่เคยพบไม่เคยเจอ บัดนี้สาวน้อยยอมเขาทั้งตัวและหัวใจ เขาจุมพิตเนื้อนวล ชมชิมความหอมหวาน ทั้งดอกบัวตูมและดอกกุหลาบหวานล้ำ สาวน้อยเผลอตัวป้อนให้เขาชิมถึงปาก ชนิดที่เขาก็ไม่ปฏิเสธ ก่อนที่เขาจะทำให้เธอนำหน้าเขาไป เพื่อให้เธอได้รู้จักกับความสุข ก่อนที่เขาจะเข้าครอบครอง ให้ดอกกุหลาบดอกน้อยตอบรับเขาอย่างเต็มใจ สาวน้อยเจ็บกรีดร้องแต่ทว่าเขากลับปลุกปลอบ ด้วยจุมพิตและความเติมเต็มจนเธอลืมความเจ็บในครั้งนี้ไป วินเซนต์หลับตาลง เขาเองก็เจ็บปวดพอกัน แต่มันช่างมีความสุขเหลือเกิน ที่ได้รู้ว่าเธอมอบความบริสุทธิ์ให้เขาจริงๆ ไม่ใช่อย่างที่เขาเคยได้พบได้เจอมา หนูนิดจ๋า พี่มีความสุขที่สุดในโลก เขาบอกด้วยเสียงกระซิบตามบทเพลงรัก ที่มอบที่เขามอบให้เป็นจังหวะแห่งสวรรค์ หนู หนู หนูนิดก็รักพี่วินค่ะ ทั้งสองต่างบอกรักและจับจูงมือกันเพื่อไปพบกับความสุข จบแล้วนะคะ ตอนที่สามสิบเนาะ แล้วพบกันในตอนที่สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนจบแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับ เอ่อ สำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ แล้วมาเราฟังตอนจบกันนะคะ นักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ